ผมเก็บหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะ หนังสือเล่มนี้ พิมพ์พิมพ์ขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนาะ อันนี้คือ พ่อผองเกตพิบูลนะ พ่อผองเกตพิบูลเนาะ เอ่อนี่ อยู่หมู่เจ็ดโคกสง่าอำเภอพลนะครับ เนี่ยฮะ เนาะ แต่ท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านเนาะในเขตพื้นที่ผมนี่แหละใกล้ๆเคียงนี่แหละครับผม โคกสง่าเนี่ยห่างไม่กี่ ห่างไม่ไม่เกินห้าหกโลหรอกนะครับพ่อใหญ่ผองเกตพิบูล เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านหนังสือเล่มนี้นะตั้งแต่ตั้งแต่ท่านท่านประเวศวสีรวบรวมนะ ตั้งตั้งแต่ปีสองพันสี่สิบห้านะครับนะก็จะมีพ่อผายคำเดืองภาษีพ่อใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิม อะไรเนี่ยนะฮะเยอะแยะ นะครับเนี่ยรวบรวมไว้หลายหลายท่านนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับนี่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  นี่เห็นไหม พ่อจันทีมหาอยู่พ่อทัศน์เนี่ยฮะพ่อใหญ่บุญเติมเนี่ยแวงใหญ่นะครับพ่อทองหล่อเนี่ยฮะ นี่สุทธินันท์นะครับท่านนะครับ มีหลายท่านนะครับ เนี่ยมีหลายท่านที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ หนังสือผม โดยท่านประเวศประเวศวสีนะครับ หนังสือดีมากนะครับ เป็น คือคือถ้าถ้าท่านใดได้สัมผัสนะกับบุคคลเหล่านี้ปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยก็จะเกิดแรงบันดาลใจนะฮะ เกิดแรงบันดาลใจพอสมควรเลย นะครับ เนี่ย ก็ก็ใช้ปรัช ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละครับ นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ จะมีมหาอยู่พ่อเชียงพ่อผาพ่อทองหล่อพ่อคำเดืองพ่อทัดพ่อผองพ่อบุญเต็มพ่อชาลีประคองพ่อจันทีเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเต็มในหนังสือเล่มนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเปิดดูอยู่เรื่อยนะครับเปิดดูอยู่เรื่อยนะครับ เอ่อเนี่ยเห็นไหมมีภาพมีเรื่องเล่ามีเรื่องราวแรงต่างเยอะแยะนะครับ <coughs> คือ เมื่อสมัย เมื่อสมัย ผมยังหนุ่มๆอยู่เนาะ ผมไปรับจ้างแถวพัทยาเนาะ รับจ้างนะ ก็ไปลองใช้ชีวิตดูนะครับ ก็จะมีคนที่ทำธุรกิจ เครือข่ายชื่อดังของของโลกเลยนะ เขาก็อยาก อยากให้มันเติบโตเนาะมีเครือข่าย นะครับเขาก็มาแนะนำผมเขาก็มาพูด นะฮะ มาพูดเรื่องความมั่นคงของชีวิตความร่ำรวยอะไรเงี้ยพูดทีเดียวปั๊บผมก็เข้าใจนะ คราวนี้ด้วยความที่เรายังเด็กเนาะเราก็ เราก็อยากอยากอยากมีความร่ำรวยนะอยากมีอิสระเรื่องเวลาเรื่องท่องเที่ยวทรัพย์เพื่อนฝูงเกียรติยศชื่อเสียงความมั่นคง แล้วก็มีสุขภาพที่ดีเขาก็พูดไปเนาะเราเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจไม่ยากเลยที่จะร่วมธุรกิจกับเขานะครับแล้วเสร็จปั๊บผมก็ใช้เวลาคลุกคลีกับธุรกิจของเขาเนี่ย ไม่นานผมเข้าใจ นะครับ พอผมเข้าใจปั๊บเนี่ย ผมเนี่ยเขาให้ผมเขียนแผนนะ คือผมสามารถเขียนแผนก็ได้สาธิตสินค้าก็ได้นะครับ ผมทำได้นะครับ อันนี้คือธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะ เออนะครับ โดยใช้ โดยใช้พวกเนี้ย มา มามาเป็นตัวล่อนะให้คนร่วมทำธุรกิจเครือข่ายชื่อดัง ชนิดหนึ่งนะครับ นะผมก็ผมก็ทำหน้าที่เขียนแผน นะครับก็พูดถึงเรื่องอัตราเงินเดือนว่าเราทำหนึ่งเดือนได้เท่าไหร่หนึ่งปีได้เท่าไหร่สิบปีจะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะก็เขียนแผนให้เขาระบบโครงสร้างธุรกิจอันนี้เป็นธุรกิจประเภทหนึ่งนะไม่ไม่ขอเอ่ยนามว่าเป็นธุรกิจประเภทไหนนะครับ เขาก็มีสินค้าดีเนาะเขาก็สาธิตสินค้าความแตกต่างนะราคามันก็ค่อนข้างแพงนิดนึงอย่างที่เราเข้าใจนะครับ เอ่อวกมาเรื่องของเรามั่งนะวกมาเรื่องของเรานะครับ เรื่องของเอศาสตร์พระราชานะครับเนาะที่ที่เราได้คุยกันเมื่อวานนะ ว่าทำไม แปลงของเราเนี่ย มันมี มีการประเมินที่ระดับ C ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปลงจาก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด แปลงเนาะ ทำไมมันมันถึงไม่สำเร็จนะครับเนาะ อืมมันเป็นเรื่องที่น่าคิดมากนะครับเนาะ ก็คือก็คือปัจจัยความสำเร็จนะมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ นะ อุดมการณ์เนี่ย อุดมการณ์ของแต่ละแปลงเนาะเจ้าของแปลงเนี่ยมีไหมแรงงานมีไหมทุนทรัพย์มีไหมเครือญาติสนับสนุนหรือเปล่า เวลาคุณให้เวลามากน้อยแค่ไหน นะแล้วก็เครือข่ายคุณให้ความสำคัญคือเครือข่ายไหมนะครับถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเรามีครบทุกข้อเนี่ยนะ โอกาสที่เราจะประสบผลสำเร็จนะมันมี นะฮะแต่ถ้าหากว่ามันขาดข้อใดข้อหนึ่งไปเนี่ยนะ มันมันมัน มันก็ทำให้ ความสำเร็จเนี่ย มันช้า นะครับเนาะถ้าหากคุณมีอุดมการณ์แต่ไม่มีแรงงานก็จบ มีอุดมการณ์มีแรงงานแต่ไม่มีทุนทรัพย์ก็จบ นะครับมีอุดมการณ์แรงงานทุนทรัพย์แต่เครือญาติไม่สนับสนุนก็จบเช่นกัน นะครับเวลานี่อาจจะตัดไปนะครับส่วนเครือข่ายเนี่ย เราพร้อมนะครับเครือข่ายเราเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเรามีทั้งอุดมการณ์แรงงานทุนทรัพย์เครือญาตินะครับเวลา ปัญหาเรื่องน้ำ นั่ง เรื่องดินเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ปัญหาเลยนะ ถ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยมันพร้อมเนาะปัญหาเรื่องดินเรื่องน้ำเนี่ยไม่ยากเลยนะ นะเพราะว่าเรามีเครือข่ายที่มีมี มีมีอุดมการณ์มีประสบการณ์สูงพร้อมที่จะช่วยแนะนำเราทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโดยใช้พวกเนี้ยเนี่ย เอามาแก้ปัญหาตรงนี้ นะครับเนาะ เนี่ย ผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราเอ่อ เราควรจะ พูดคุยกันนะเราควรจะพูดคุยระดับพื้นที่เลยระดับในเขตอำเภอของเราเลย ว่าแต่ละแปลงที่ระดับ C เนี่ย มัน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 เกิดปัญหาอะไรยังไงแบบไหนเราก็ต้องไปช่วยกันนะครับเนาะ ช่วยกันพูดคุยว่าคุณติดปัญหาตรงไหนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ทำให้ ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ คืองบประมาณของ งบประมาณที่ทำไปแล้วเนี่ยนะมันไม่ใช่น้อยนะครับแต่ว่าคุณทิ้งขว้างเนี่ยนะ มันมันทำให้เสียดายโอกาสมากนะสำหรับคนที่อยากทำอะเนาะ คุณไม่ได้อยากทำแต่ว่า แต่ว่ามาเสียเวลากับหนึ่งร้อยห้าสิบแปลงเนี่ยเนาะ ผมว่ามัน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 ก็เสียโอกาสเนาะแต่ขณะในขณะเดียวกันเนี่ย ระดับ B ระดับ A เนี่ย เขาก็ เขาก็ มีภาพลักษณ์มีความสำเร็จระดับหนึ่งมันเป็นเพราะอะไรนะ จริงๆเราต้องมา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 ช่วยกัน วิเคราะห์แล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ ร่วมกันแก้ไข เนาะ โอเคครับ